สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวปางช้างเผือกเชียงรายนะฮะ นี่คือทางเข้านะฮะป้ายด้านหน้านะครับ ส่วนที่จอดรถก็อยู่ตรงโซนด้านหน้านี่เลยนะครับ ติดถนนเลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศกันนะครับ นี่ฮะปางช้างเผือก ทางเข้าครับมีสิงโตมีลิงมีช้างด้วยนะครับ ครับ เข้ามาแล้วนะครับ โอ้มาแล้วเห็นช้างเลยนะฮะ มีกล้วยให้ขายด้วยนะครับ เพื่อให้ช้างนะฮะ
ตามช้างให้เร็ว
เรียกให้ช้างเลยนะคะ โอ้โห นี่ฮะ
ไม่เอาค่ะ
อืมโอ้ย เนี่ยช้างก็มีสองตัวนะครับ อืม เนี่ยฮะ โอ้ สองตัวสองเชือกนะฮะ ครับดูเดินส่วนนี้ฮะ เคยมาประมาณสองครั้งแล้วนะครับวันนี้มา อีกครั้งหนึ่งนะฮะพาลูกมาเที่ยวนะครับ โอ้โห อันนี้คือบ้านสิงโตนะฮะ ส่วนบ้านแล้วละฮะ โอ้โห ใหญ่มาก อืม อืม ตัวใหญ่มากครับ ถัดมาก็เป็นกระต่ายนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย แพะน้อยนะครับ โอ้ น่ารัก โอ้ กำลังกิน หญ้าอยู่นะ อันนี้คือลิง เมียแคทนะ โอ้ อื้อหือ อื้อหือ ตอนนี้เอาวัว วัวใหม่นะฮะสวนสัตว์เพิ่งเอามาลง โอ้ โอ้โห เขาสวยมาก กำลังจะลงนะ มาแล้ว โอ้โห เขาสวยมาก โอ้โห โอ้ วัวแดงหรือเปล่า อือหือ มาทางนู้น เขาใหญ่มากครับ โอ้ หอมมาก มาแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่มาก โอ้โห ตัวนี้สมบูรณ์ฮะ
ไปไหน ไปไหนอ่ะ
มาทักทายเพื่อนใหม่
ไม่เอามีกันละเอามี ปะ
ให้อาหารเสือครับ
แป๊บนึง
โอ้
โอ้ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โห สูงมาก
จะถ่ายรูปยังไงต้องมาถ่ายตรงนี้สิ ดูมาถ่ายพี่ดิ เออพ่อไปยืนด้วยสกายยืนด้วยหันหน้ามาเออเดี๋ยวเอาใหม่ โหสกายหันหน้ามานี่ดิ ไม่กลัว ไม่กลัว
อ๋อ
เอาเลยเรายืนตอนถ่ายสิงโตมายืนนี่ค่ะ
ปุ๊บ
สกายหันหน้ามาสกาย
โอ้โห
อ๋อ โหสุดยอดอ่ะ ได้ละโอเค
ได้อย่างนั้นนะอันนี้ก็ไก่หัน
แม่
ดก โอ้ตัวสูง
ดูสิโอ้โห ขอบคุณครับพี่มวย
โอ้ยมีเต่าด้วย
เต่านั่นเขาก็ไปไปให้น้อยดูเต่ากันนี่แน่
โอ้โห
โอ้ยเต่าหมูเนี่ย หูจักปุ่นเนาะแล้วกลัวปุ่นเนาะ
เต่าเยอะมาก
ว่าปลายนั่น
ไปกับงูกับลิงเนี่ย โซนนี้นะครับ อืม โอ้เสือ ตัวใหญ่มาก อือหือ มีอูฐด้วย อืม
ตั้งใกล้นั่น
อูฐอูฐ
หลับพอฮันก่อนนั่น
โอ้โห ดูหน้า ตัวใหญ่มากครับ
แมว
มีสองตัว
ป้อนปูดป้อนแพะได้ค่ะ
ตอนนี้ร้านช้างปิดไปอยู่นะ ไม่มีโชว์ แพะน้อย แกะน้อย